ดีเจเพชรจ้า แจงปมถูก DSI ออกหมายเรียกคดีฟอกเงิน Forex-3D ยันไม่รู้จักอภิรักษ์ วันที่ 23 กรกฎาคม 2566 ดีเจเพชรจ้าวิเชียร กุศลมโนมัย ได้ออกมาชี้แจงผ่าน IG หลังมีข่าวถูก DSI ออกหมายเรียกให้ไปพบกรณีฟอกเงินแชร์ลูกโซ่ Forex-3D และอภิรักษ์ โกฎธิ CEO Forex-3D โดยดีเจเพชรจ้าชี้แจงว่า ผมขอแถลงหน่อยนะครับ ก่อนจะเข้าใจผิดกันไปใหญ่ จากข่าวที่สื่อออกมานะครับ หลังจากได้รับหมายก็ไปติดต่อสอบถามข้อมูลที่เกี่ยวกับเงิน 50,000 บาท มีการโอนระหว่างบัญชีกันจริง ได้ไปตรวจสอบ และพบว่าเงินนั้นคือการจ้างให้โพสต์ภาพจากโชว์รูมรถแห่งหนึ่ง เมื่อปี 2018 วันที่ 1 พฤษภาคม ปี 2018 ทางผมมีหลักฐานสำหรับเรื่องนี้ เรื่องไม่ดีหลอกเงินชาวบ้าน ผมไม่มีวันทำเด็ดขาด ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ครับ ทางนี้ดีเจเพชรจ้ายังกล่าวยืนยันอีกว่า ตนเองไม่เคยรู้จักกับนายอภิรักษ์อย่างแน่นอน ส่วนเงิน 50,000 บาทก็เป็นการจ้างเพื่อโปรโมทเพจเท่านั้นค่ะ